สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะวันนี้เราก็มาตัดไม้ไผ่นะตัดไม้ไผ่ก็มี ทางพ่อใหญ่มาตัดช่วยนะครับ ก็มีพ่อใหญ่มหา นะครับ แล้วก็มีพ่อตาผมแล้วก็น้องชาย นะมาตัดช่วยกันตัดไม้ไผ่เดี๋ยวไปทำอะไรเดี๋ยวจะได้ดูนะครับนี่ตัดไม้ไผ่ก็คือของสถาปนิกนะตัดเสร็จปุ๊บก็นี่แหละ นะก็เอา เอาใบเอาอะไรมันออกนะครับ ก็นี่เอาขึ้นรถรถผมนะรถฟอร์ด ทะเบียนบตสามหกสามหกนี่เอาขึ้นรถนะครับ ก็ตัดนะก็โดยการตัดนี่ก็คือได้ต้นไม้ไผ่ของพ่อใหญ่นานะที่ขายปลาเนี่ยตัวนี้ก็มัดนะมัดรวมกันแล้วก็จะลากไปนะครับ ตอนลากก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับนะอ่าลากก็มาถึงบ้านแล้ว
อืมถึงบ้านแล้ว
นะถึงบ้านของบ้านของน้องสาวนะถึงเรียบร้อยแล้วนี่ก็จะเอาไม้ไผ่ลงนะครับลงจากรถนะว่าจะทำอะไรดูรอดูรอดูรอดูอ่าทำแล้วก็ทำการผ่านี่ทำการผ่านะครับผ่าไม้ไผ่นะตอนนี้พ่อตาผมนะ ท่านพ่อตากำลังผ่าไม้ไผ่นะผ่าจะทำอะไรนะ พอผ่าแล้วก็นะฉีกนะการผ่าไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่เล็กนะครับไม้ไผ่น้อยนะผ่าเสร็จตัวนี้ พ่อใหญ่เขาเรียกอะไรพ่อใหญ่ผมเรียกพ่อใหญ่พ่อใหญ่มหานะนะ พ่อใหญ่มหานะก็ตอนนี้ผ่านะครับตอนนี้ช่วยกันผ่าเสร็จ ตอนนี้เราจะมาทำตรงนี้นี่นี่สถาปนิกสถาปนิกไม่ใช่สถาปนิกนะก็จะเป็นการนะวางพื้นบ้านนี่นะแล้วก็ปกติเขาต้องใช้เหล็กนะแต่ผมนี่จะใช้ไม้ไผ่นะจะใช้ไม้ไผ่ นึกขึ้นได้ก็ใช้ไม้ไผ่นะนะเริ่มทำกันแล้ว แล้วก็มีหมาไอตัวไอ้บ้งจะมากวนนิดนึงนะนี่ก็ทำนะครับ นี่สถาปนิกนะนึกอยากทำนะนึกได้นะเอาไม้ไผ่ไม่ได้เอาเหล็กเนี่ยบางคนเอาเหล็กแต่ผมเอาไม้ไผ่นะประหยัดนะประหยัดตังค์นะประหยัดตังค์นะไม้ไผ่นี่ซื้อมาแค่ห้าสิบบาทนี่ห้าสิบบาทตั้ง ประมาณสิบลำนะห้าสิบบาทนะก็ซื้อแบบบ้านๆนะซื้อแบบบ้านๆแถมเหล้าขาวอีกขวดหนึ่งนะกับพ่อใหญ่นานะครับพ่อใหญ่นาขายปลานะครับผมนะเสร็จแล้วก็นี่นะเริ่มเอาน้ำใส่ นะเทเสร็จแล้วน้ำใส่ก็จะเตรียมเทเทเทปูนละนะจะเตรียมเทปูนแล้วนี่เห็นไหมนะครับดูนะ ตอนนี้ผสมแบบใส่กระบะไม่ได้เอาซีโปงซีแพคอะไรนะเป็นกระบะปูนเลยครับนะเอาน้ำใส่ให้มันชุ่มนะครับจะได้ เทให้ติดนะครับตัวนี้ตรงหน้าบ้านนะครับ
มันบ่ใครอยู่ดอก
จะทำเพราะว่า
ต้องทากาวอีกรอบนึง
เป็นพื้นหน้าบ้านเดี๋ยวเหยียบดินเข้าบ้านนะรถดินเข้าบ้านก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้ดูสวยงามนะก็อยากได้บ้านสวยเหมือนกันนะครับนะใครไม่อยากบ้านสวยตัวนี้ที่ติดวอลเปเปอร์นะแล้วก็ติดกระจกอ่านี่เริ่มผสมปูนละผสมปูนก็มีอ่า พ่อใหญ่เสถียรท่านอบตเสถียรสังกพงศ์ก็มาผสมปูนช่วย
หึ
นะก็มาดูด้วยช่วยกันนะคล้ายๆรวมด้วยช่วยกันลงแขกก็ว่าได้นะนะลงแขกก็ว่าได้อ่าผสมปูนไปนะผสมปูนตัวนี้ครึ่งลูก นะเดี๋ยวจะมาดูวิธีนี่นี่นะเห็นไหม สถาปนิกไม่ใช่สถาปนิกนะใช้ระบบหามแบบนี้เลยนะครับไม่ได้กะอะไรเลยนะหามตัวนี้ใส่หินสามทรายสามนะปูนครึ่งกระสอบนะเห็นไหมนี่เทเลยครับตัวนี้แบบนี้เลยนะนะก็หามกันแบบนี้นะเชื่องชังเชื่องตวงอะไรก็นึกได้นึกทำไป นะเขาเรียกว่าทำแบบภาษาบ้านๆนะไม่สถาปนิกไม่ใช่สถาปนิกนะไม่ต้องคิดคำนวณอะไรมากให้แต่ดูว่าเออปูนทรายหินเข้ากันเทกันได้จบเลยครับนะคิดจะทนไม่ทนก็รอดูนะอ่าเสร็จแล้วก็เนี่ยเทราดแบบนั้นเลยครับนะเทลงแบบนั้นเลยนี่เห็นไหมนี่ครับ
ทำไมครับ
นะทำแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะสถาปนิกไม่ใช่สถาปนิกนะพอตาผมก็ขยับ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 นะขยับให้ ให้ให้ปูนมันคล้ายๆว่าให้ ให้ไม้ไผ่มันขึ้นมานิดนึงนะไม้ไผ่ขึ้นมาขยับขึ้นมานะตอนนี้ก็ประกันทำนะทำช่วยกัน คล้ายๆภาษาที่ว่ากันลงแขกลงแขกนะไม่ใช่ลงแขกไม่ใช่แขกนะ ก็เป็นเป็นเป็นสวยหล่อนะไม่ใช่แขกนะนี่ช่วยกันทำ นะครับก็ช่วยกันทำแบบ ยังไงล่ะ ก็คือมาทำด้วยใจนะไม่ใช่ใจนะก็บอกมาเนี่ยทำด้วยใจก็มีข้าวมีอะไรกินนะตอนนี้ก็พ่อใหญ่ เสถียรสังกพงศ์นะก็ตัดปาดหน้านะพ่อใหญ่อบตนะ ปาดหน้าเก่งช่างนะครับช่างนี่โอเก่งสุดยอดเลยครับนี่เห็นไหมปาดหน้าให้มันเสมอ กรีดหน้ากรีดหน้าให้มันเสมออ่า ตัดมาเลยนะทำเนี่ยเสร็จแล้วเทเสร็จแล้วนะครับปูนเกือบไม่พอเลยนี่ปูนไม่พอนะ ปูนผสมผิดสูตรนะเกือบไม่พอนี่ตัวนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่รัดตัดแนวเลยครับนะ นะ ดูครับนี่นะก็ยังจะปาดให้มันแห้งนะอย่างนี้ ก็หมดปูนไปทั้งหมดประมาณหกหกสอบนะหกสอบ นะ หนาประมาณห้าเซนนะครับหนาประมาณห้าเซน นะตัวนี้ทำนะเป็นพ่อใหญ่มาช่วยนะลูกเขยผมลูกเขยหลานเขยก็ไม่เก่งเรื่องนี้นะเก่งแต่พูดมั้ง นะก็คำนวณก็คำนวณผิดคำนวณถูกอันนี้ยังปูนไม่พอยังไม่ซื้อปูนมาเพิ่มนะครับนี่ อ่าตัวนี้ก็ปาดนะปาดดูกดดูให้มันดูสวยงามนะตัวนี้ปาดน้ำให้มันตรงไหนน้ำมีก็
ผลิตมวยให้เขาบ้าง
ไหลไปตัวนี้ก็พ่อใหญ่เสถียร
ฮะ
นะพ่อใหญ่เสถียรสังกพงศ์ทำนะฝีมือสุดยอดครับนะฝีมือสุดยอดนะครับตัวนี้ท่านก็ทำให้ อย่างสุดฝีมือของท่านแหละครับผมก็สวยนะเพราะว่าผมทำไม่เป็นเหมือนท่านนะถ้าผมทำโอ้ไม่สวยขนาดนี้แล้วครับกีฬาคีเลกว่านี้นะตอนนี้กว้างเสร็จอ่าปาดปั๊บนะ พอตาผมก็มาอ่าเขาเรียกว่าอะไร มาเก็บรายละเอียดนะเล็กๆน้อยๆนะมาปั่นให้มันดูสวยงาม นะครับนี่มาปั่นให้มันดูสวยงามนะครับผมก็ ดูแล้วโอ้สวยงามแล้วนะเห็นไหมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ขอบคุณครับ